โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า Marvel New Journey วันนี้เห็นอะไรแปลกๆปะเออทุกคนก็น่าจะรู้ตั้งแต่ตอนไลฟ์แล้วแหละ เราลงมอภาพสวยเห็นไหมเห็นตัวฉันไหมเนี่ยพอกดยกเริ่มก็จะไม่เห็นไว้แต่พอกดปุ๊บมันจะเห็นแบบเรืองแสงนี้เลย แล้วก็เอออีกอย่างหนึ่งนะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น Marvel New Journey แต่ไม่ใช่รหัสเราคือรหัสเพื่อนเราเออนะ วันนี้เราจะมาเล่นร่างมัมหรือร่าง Scarlet Witch MOM ที่ทุกคนชอบเรียกกันว่าเอออีแกมัมเออวันนี้เรามากับน้องห่อย่อนะก็คงไม่ต้องพูดแล้วว่าแปลว่าอะไรนะ น้องฮีใหญ่ทักทายทุกคนเร็ว
สวัสดีค่ะ
โอเคน้องอุ๊ยเพิ่งพูดไปแล้วว่า Marvel New Journey อุ๊ยมัมเต็มแล้วว่าฮิเติร์ดเซนเซอร์
ไปฆ่ามันสักคนก่อนไหมอะ
นี่ไงมัมเออ
Scarlet Witch MOM มันยังไม่เต็มอะแต่มันไม่ใช่ดิเต็มแล้วแต่แปดสามแปดยังไม่เต็ม
อ๋อ
เล่นไหมอะแปดสามแปด
เป็นหนังนะพี่เล่นมัมมันนี่อยู่มัมล้างพี่เล่นมัมล้างมัมอยู่ <laughs> เออทุกคนตานี้แบบคลิปนี้เราเราเราไม่ได้มาแบบว่าเราไม่ได้มารีวิว skill มัมนะคะว่าเรามีคลิปรีวิว skill มัมไปแล้ววันนี้เราจะแบบแค่มาเล่นมัมเฉยๆทุกคนเออฮีใหญ่อยู่ไหนอุ้ยได้ละนี่ใช่ใช่วันนับแปดสามแปดปะ
ตายแล้ว ใช่ใช่
ไฮมัมโอ้ยมีมัมต้องสามคนเลยเราลองทักทาย
ไปฆ่ามันฆ่ามัน
ไฮอ้าวนานจะเต้น <laughs> ไม่ใช่มันต้องทับ E D A N C E ทุกคน เออ งั้นตอบคำถามไปในคลิปนี้เลยละกัน มีน้องมีน้องบอกว่าเออเต้นยังไง พี่ว่าในโทรศัพท์ก็ได้พี่ว่าในโทรศัพท์ก็สามารถพิมพ์ได้นะ ให้หนูกดคำว่าทับ E แล้วก็ D A N C E dance นี่ก็เต้นได้แหละทุกคน
ทำไมทำไมมีแปดสามแปดสองคนเลยวะ
มัม พี่อยากสิ่งฝันนะทุกคนเรามาสิ่งฝันกันเถอะ เปิดจริตเปิดดักโฮเป็นหนึ่งนะ มาจะสิ่งฝันแล้วนะ เฝ้าเฝ้าให้พี่หน่อยได้ปะ โอ้ยใครมายืนจูบเนี่ย
แปดสามแปดอีกคน
นายใครมาทำลายรากเน่าพี่เด็ดขาด เรามียามเฝ้าประตู ประตูหลัง แต่ข้อเสียมันละคือแบบว่า ยังไงอะถ้าสมมติเรากดเกาะจะเสียมานาเนี่ยทุกคนจะทำให้มานาเราใช้เยอะมากเวลาเรากดเกาะสู้ไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันแลกกับมานาเยอะ
จริง Invisible อ้าว
อีอ้วนมาพี่ภูมิ
ตบมัน
แต่มันไม่ได้ทำอะไรอะ
อย่าให้มันมาใกล้ลูกพี่ก็พอไอ้ยอย่าอย่าให้มันมาใกล้รากเน่าพี่ก็พอ น่าเอาก็ออกก่อนอะรู้สึกว่าเปลืองมานามากเลยอะ เกาะมันไม่ได้อีก อีอ้วนตัวไหนมาแย่งอาหารฉัน ฮะ บอกมาเสีย ตายซะ ทำไมรู้สึกว่าได้ยินเสียง Invisible เอาตายแล้ว
พี่ภูมิได้ได้มัมมาเช่าสามชั่วไม่ใช่ดิห้าชั่วโมงอะได้ถึงตีสี่อะ
เออเลิศ เฮ้ยวันด้าเป็นไรอะ
ยาว
อ๋อนี่ไง เจอละอีตัวต้นเรื่อง
ๆเออตอนนี้ป้าม่วงเช่าให้อยู่นะ
อีอ้วนไม่กินอีอ้วนมันทำบั๊กเว้ยมันอยู่ข้างล่างแล้วมันก็พี่ก็ว่าอยู่ว่าเออเดี๋ยว อี Invisible โดนยกได้ไงทั้งที่ทั้งทั้งที่ไม่มีอีอ้วนเลยก็เออในบทสรุปละ ทุกคนอยากมีใครอยากดูกายกรรมโชว์หักคอปะ
จะหักคอทำไมวะในเมื่อไม่จะตายหาแล้ว
มันชอบเรามันชอบมันชอบการที่เราพามันหักคอแน่ๆเลย โกกก โอ้ยปล่อย อีดาเอ็นเกมปล่อยเดี๋ยวนี้ นางทาสชั้นต่ำ เฮ้ย พิมพ์ว่าอะไรอะ O P S O R R Y sorry โอ้ยใครทำอะไรดักโฮ
พี่ภูมิช่วยด้วยอยู่ตรงกลางเลยอีอ้วนเปิดรูน
ไปแล้ว เออ บานี้ จริตยกซับๆกับวันด้าตึม ตายแล้วแม่นนะบอกเลย ทุกคนมาค่ายนี้กัน อ้าวโดนพีเอ้า
อ้าว
เอ้า บึ้มปล่อยลูกอันนั้น อะไรนะ ปล่อยลูกกกไปประมาณสิบกว่าลูก โอ้ยวันดาลื่นนี่ฮะวันดาลื่นโอ้โห วันดาลื่นวันดาลื่นไกลมากอะ เอาก็เอาก่อนนะทุกคนเปลืองมานาเวอร์ อ้าวบักเลย มาเรามาเดินซับๆกัน หนึ่งโอ้ยตก เออเรามาลองทำระเบิดกันไหม โอ้ยป้อยนะช่วยด้วยตรงข้างๆกระทางลับ วันดาวิชั่น
กำลังไปกำลังไป
คนนั้นมันชื่อว่าเอ็นอะไรนั่นน่ะ วันดาลื่นอีกละ พี่เจอมันละ นี่มันน่าเลยใช่ไหมคนมันต้องตายนะยูดีมาจับเข่าเฉยเลย
อยู่ไหนอยู่
จะไปไหนฮะ เดินไปหาแบบสับๆพลังมันต้องใช้เรากูใช้พลังจิตเว้ย เออ ตายห่าไปเลย ช่วยไม่ได้เนาะมาทำแล้วก่อนเนาะตอนนั้นเหมือนนางก็เหมือนนางจะไม่ชอบหม่ำหรือเปล่าที่เราเล่นหม่ำอย่างนี้ เมื่อกี้นี้ก็มาทำลายดาโฮคราวนี้ก็จะมาฆ่ากูอีก คุณเป็นคนไล่ฉันมาแล้วแถมยังจะมาฆ่าฉันอีกคำพูดที่จีนยังจำได้เลย เออ Hey bitch นี่ ดูหน้าวันด้าดิ สวยเนาะ ยิ่งลงมอดเกมภาพเกมแบบนี้ยิ่งสวย มึงไม่มีนั่นเลยนี่ว่า นี่พี่จะไปนี่พี่จะไปนั่นนะเดี๋ยวพี่จะไปเอิมเปิดดาร์กโฮอ่านเพื่อความรู้แป๊บนึง เพิ่มความรู้
ตรงตรงไหน
ดาร์กโฮยืด โอ้ my god พี่จะอ่านในข่าววงกต เดินเร็วมาก เอาแบบสวยๆได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ว่ะทุกคนงั้นเรารอนั่งสมาธิเลยแล้วกันภาวนาจำศีลปะ โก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  เออ ไปแล้ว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  เฮ้เฮเล วันดาแปดสามแปดออกลง โอ้ยคนนี้ไงที่นางบอกว่า sorry ปะ เฮ้ย มึงเป็นใคร Hey bitch วันด้ามาช่วยกันวันด้าเอ็นเกมมาช่วยกัน
พี่ภูมิอยู่ไหน
นี่อยู่ตรงตรงข้ามกับทางลับ มาช่วยกันทำลายเกาะมัน Hey bitch
ตัวตัวอะไร
invisible
สิงฝันอยู่ในเขาวงกตอะเมื่อกี้
Hey กูก็จะไม่ฆ่ามึงแล้วนะ ฉันมีสิ่งฟันด้วยเขาวงกตเหมือนกัน
ฉีดฉีดฉีดไหม
เนี่ยจะฆ่าวันด้านะ วันด้านางอันนั้นนางไม่ฆ่าเรานางไม่ทำร้ายเรา
พี่ภูมิมามาฉีดกันไหม อ้าว
มันมีคนสร้างแฮง
อ้าวมีคนพังแฮงเทดิพังไอ้นี่
มีคนสร้างแฮงทุกคน ราน
เมื่อกี้ กี้โดนไอ้น่ะ
แล้วมา โอ้ยใครใครระเบิดอ่ะ เรามาฉีดแข่งกันไหม
ได้แต่เมื่อกี้โดนพังไอ้นี่ไปอะดิ
นี่ไงพี่เจอละ ทุกคนดักดูกายกรรมพักคออีกปะ หุย ไอ้เหี้ย มึงเมื่อกี้นี้เห็นไหมเวลาพี่หักคอพี่เดินได้ด้วย
เห็น
<laughs> ก็เดินถอยหลังหักคอไปเลยสิ เลิศไหม ไม่ยังไปสนใจนะทุกคนคนแบบนี้ โอ้ย Hey bitch
โอ้โอ้โอ้โดนลุมโดนลุม อ้าว ชิบหายแล้วติดกำแพง
มันตายแน่ๆ พักก่อนมานาหมด ไปไม่ไหวแล้ววะตอนเนี้ย ไปไม่รอดแล้ว ไม่มีใครมายุ่งกับร่างเน่ากูร่างเน่าเราสวยมากทุกคนดูสิ ร่างเน่าดูร่างเน่าเลยดิ อันนี้คือร่างเน่าแล้วนะ รู้สึกว่ามันมีคนจะเข้ามาให้ได้
เห็นชัดเจนมากเลย
เฮ้ยมึงเป็นใครอ๋อห่อยอ ดูร่างเน่าพี่ดิ สร้างอันนั้นดิอะไรนะสิ่งฝันตรงนี้เลยแบบหันหน้าชนกันน่ะ
ทำไมมา เออไอเนี่ย ครูดาวห้าสิบ มีคนมาพัง
ซีด เฮ้ย skill effect ที่สวยมากเลย ดูดิ
เดินได้ด้วยนะ
ไปกันเถอะ โอ้ยติดฮะติด
ติด
ติด โอ้ยติด
ติดติด
มือติดบั๊ก
อ้าวติดบั๊ก
โอ้ย อ๋อเนี่ยได้หายละหายละ
แป๊บนึงนะกูดาวได้แล้ว
โอ้ยเป็นยังไงทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าน้อง น้องหอยย่ออันนั้น สิ่งฝันอยู่ อ่ะ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย
หายไปไหนอะ
นี่อีจีน มันไปซิงฝันกัน
อ้าวกูดาวกูดาวสิบแปดวิเลย ปิดดาร์คโฮไปเมื่อกี้ สิบวิรอแป๊บ
สวยมาก เฮ้ย
อ้าว
เวลาหมดเหรอ เปิดดาร์คโฮพร้อมกันไหม พี่ซิงฝันไม่ได้แล้วอะดิ งั้นพี่ออกไปร้านไว้หนึ่งนะ เรามากินกันเลย
skill skill ร่านมันยังไม่ได้ใช้เลย
มีวันด้ามาเดี๋ยวพี่ซิงฝันใกล้ๆเลยละกัน เรียกปีศาจ ปีศาจติดปะเนี่ย มาแล้วจ้า
อุ้ย
เอ้ย เออ Hey bitch โอ้โอ้โดนยิงตูด ฆ่าคนนี้มัน
ชีดชีดตูดชีดตูด
ฆ่าคนที่เราไม่รู้จักสิเนี่ยอีเนี่ยไอ้พวกเนี้ย เออ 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 ตายยังไง เออ โอ้ เวลาเล่นปีศาจนี้ก็คือใช้ความสามารถเยอะมากเลยนะ กลับเถอะทรมานเหลือเกิน Hey bitch อ้าวฮอยอด
อุ้ย
อ้าวไปทันพี่รอด เนี่ยออกไปก็ต้องโดนอี
เอาใครฟังเพลงอ่ะ อีวันหน้าคนนั้นอ่ะฟังอยู่นะ
เฮ้ยอีอ้วนออกมาแล้วก็เจอกรรมใจด้วยจุบพี่หน่อย อ้าว เฮ้ยนู่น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  ตบมัน จะทำอะไรจ๊ะ No please yes โอเคทุกคนก็จบกันไปแล้วกับการเล่นวันด้ามัมหรือวันหรืออีแกมัมนั่นเอง เออวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้น้องฮีใหญ่พูดอำลา เอฟ ซี
ขอให้แก่เร็วๆตายเร็วๆ
อย่าไปฟังมันนะทุกคน